สวัสดีสายของวันอาทิตย์ เป็นอีกวันที่ผมอยากจะใช้ชีวิตช้าๆ กับชาร้อนๆสักแก้ว และนั่งดูวิถีชีวิตของผู้คน ที่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย และไม่วุ่นวาย ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบางหลวงรศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำท่าจีน ที่มีอายุมากกว่าร้อยปี ที่นี่ตั้งอยู่ในอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันตลาดยังคงมีเอกลักษณ์ วิถีชีวิตของผู้คน และบรรยากาศของตลาดเก่าในอดีตไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ที่นี่ทำให้ผมได้สัมผัสกับวิถีชีวิตดั้งเดิม สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ ยังคงอยู่ในรูปแบบเดิม เหมือนสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้ว ถ้าถามความรู้สึกผม มันเหมือนผมไม่ได้มาสถานที่ท่องเที่ยว แต่มันเหมือนผมได้ย้อนวันวานกลับมาในอดีต และตื่นขึ้นมาเดินหาอะไรกินในซอยแถวบ้าน เพราะว่าที่นี่ทุกคนยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ เหมือนคำว่าสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ได้ทำให้วิถีชีวิตของคนแถวนี้เปลี่ยนไปเลย มันเหมือนนักท่องเที่ยวต่างหาก ที่ต้องปรับตัวให้กลมกลืนกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน นอกจากความคลาสสิกของสถานที่แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ คืองานศิลปะที่มันซ่อนอยู่ตามทางเดิน สมัยนี้เราอาจจะเห็นได้ตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป แต่ผมว่าทุกสถานที่ มันก็จะมีเอกลักษณ์ และเรื่องราวที่ต่างกันออกไป เป็นจุดที่สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟโบราณร้านประจำ ที่ผมมักจะชอบแวะ เวลาที่มาที่นี่ อุปกรณ์ที่มันดูเก่า แล้วก็ไม่ได้ดูทันสมัย แถมไม่ได้มีขั้นตอนในการทำมากมาย แต่ทำไม มันกลับดูมีเสน่ห์จัง
ตัวเองจะไปกี่โมงถ้างั้นเขาก็จะไม่เข้า
การที่ได้ใช้ชีวิตในเมือง กับค่าครองชีพ และค่านิยมที่มันสูงขึ้น พอได้ออกมากินชาแก้วละสิบห้าบาท คุณจะรู้สึกว่าทุกวันนี้ยังมีคนขายราคาแบบนี้อยู่อีกเหรอ ผมว่าผมสามารถนั่งอยู่แบบนี้ได้เรื่อยๆ ด้วยบรรยากาศแบบนี้ ผมรู้สึกว่าเวลาของผม มันเหมือนถูกหยุดเอาไว้เลย นานแล้วเหมือนกัน ที่ผมไม่ได้ออกไปทำอะไรแบบนี้ พอได้เห็นร้านขายของชำ มันย้อนวัยเด็กของผมไปเลย ของที่ขายอยู่ในร้าน มันเหมือนกับสมัยก่อนที่ย่าของผมเคยขาย ก่อนที่เราจะต้องเลิก เพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อเข้ามา บางทีการได้พาตัวเองย้อนไปเป็นเด็กอีกครั้ง มันก็รู้สึกดีเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้น มันน่าจะเป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตได้สนุกที่สุดแล้ว ที่นี่ยังมีมุมโปรดของผมอีกหลายมุม เสียดายที่วันนี้ไม่ได้พาไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมกำลังหนัก ที่นี่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เขาเลยสร้างแนวป้องกันไว้รอบๆ ทำให้เราไม่สามารถเดินไปนั่งเล่นริมแม่น้ำได้ อย่างว่าแหละ ก็มันคือวิถีชีวิตของเขา ส่วนเราก็เป็นแค่ผู้มาเยือน แต่ความสุขในการเที่ยวของคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน อยู่ที่เราคาดหวังว่าจะได้รับอะไร สำหรับผม การที่ได้ออกมาเจออะไรที่มันแปลกไป จากที่เจออยู่ในทุกๆวัน แค่นั้น ผมก็มีความสุขมากๆแล้ว